ไปที่ไหนไปเมื่อไหร่ไปกับใครไปทำอะไรเอื้อรัวคำกามกนอินโก
ปลากระป๋อง
ก็ไม่คัน
ปลากระป๋องเท่าไหร่
คัก ค้าไหนนอน
ฮะ หกสิบห้า
ใกล้ไกลกันให้ดีนะคุณพ่อคุณแม่ กับพาเรา
ปลา ปลากระป๋อง
ไปข้อกฐิน
หกสิบห้าสองกระป๋อง
ที่อุบล
แล้วเมื่อเช้าซื้ออะไร
ทหารใหม่ไปกอง
แล้วก็พาเราไปเที่ยวแถวแถว
เมื่อเช้าซื้ออะไร
ทหารใหม่ไปกอง
นั้นด้วย
น้ำมันสองร้อยห้า มันเปิดไฟ
อิน
มันเปิดไฟ
อินก็ เอื้ออยากให้เกิดวันนั้นเร็วๆกันเลย เอื้อบอกอินด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้กดแก้มแก้ปิดเทศกาลทอดกฐินหรือฤดูกฐิน เริ่มก้นหลังจากออกพรรษา ขึ้นในปีนี้คนกะ ควบปิดเดียภาคก้น ก็ เปิดเรียนภาพ ปลายเพียงเล็กน้อยพ่อแม่ของอินและเอื้อ คือกดลน ขึ้นกดโลกัน ว่ากะพา ลูกๆไปทอดกฐินที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่ เด็กๆก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนญาติขาแม่ด้วย
มา
ส่วนพ่อเป็นชาวเหนือ
ว่าก็ เขาเอาขวด
ก็คิดจะไปเที่ยว
อืม
เขาเอาขวดน้ำมันมาซื้อน้ำมันห้าขวด
คาน อีสานบ้าง
มันมีขาย
หละ
ก็นี่ไงเรามาแล้วไง
กะ ทำพิธีถวายทอด
แล้วใครเอามาซื้อ
ไม่รู้เขามาจองน้ำมันไว้ห้าขวด
ก ฐิน ถวายผ้ากฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ห้าสิบ
ก็จะ
เจ็ดสิบแปด
พาเด็กๆ ไปเที่ยวโขงกรรมการและสถานที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี แม่จึงปรึกษากับพ่อว่าจะไปเที่ยวที่ อำเภอโขงเจียม เพราะที่นั่นมีที่โขงธรรมชาติอันสวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง ถึงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกด้วยนั่นคือผาแต้ม
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า
อินและเอื้อน
รวมกระทง
ยังไม่เคยไปเที่ยวที่ผาแต้มเลยคือ กินคือกินมากแม่ก็เป็นผู้นำเที่ยว เพราะชำนาญการ ดี กว่าพ่อ และอากาเป็นผู้ขับรถพาไปกาวที่แม่วาแปน อินกับแม่ด้วยความสงสัยว่า ทำไมเขาจึงเรียกว่าผาแต้ม ล่ะครับ ก็เพราะ ว่าที่หน้าผา มีภาพเขียนเหมือนใครมาแต้มสีเป็นภาพ ไว้อายุราวๆสามพันปีมาแล้ว เป็นภาพสี ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
นอน
แม่อธิบายให้อินและเอื้อกัน
ไปได้ตั้งสามวัดเลย